สวัสดีครับ ผม Graphic2B นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนการทำ validate ด้วย JavaScript นะครับ ก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ มีการใช้ Sweet Alert นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างเช่นเรากดปุ่ม Save นะก็จะเด้งแจ้งเตือนมาว่าโปรดกรอก username นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีกรอบสีแดงขึ้นมาด้วยนะครับ ว่าต้องกรอกที่ช่องไหนนะครับ แล้วเวลาเราพิมพ์ตัวนี้ลงไปนะครับ กรอบสีแดงก็จะหายไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะแถมแบบขั้นกลางๆ ถึง advanced นิดนึงด้วยนะครับ ในการดักในส่วนของอีเมลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเลยครับนะครับ เดี๋ยวผมสร้างไฟล์ index.html มาหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็ขึ้นเค้าโครง html5 นะครับมา นี่ก็เปลี่ยนเป็น validate โอเค เดี๋ยวผมเปิด live server แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวไฟล์ index นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างมาอีกหนึ่งไฟล์เป็นไฟล์ css นะครับ index.css แล้วก็ผมจะให้ margin นะครับเป็น 0 padding เป็น 0 box sizing border box นะครับ แล้วก็ font family เป็น sans serif มาอย่างนี้แบ่งซ้ายขวานิดหนึ่งโอเค แล้วเดี๋ยวเรามา import ตัวนี้กันนะครับ ก็ link index.css มานะครับ ต่อไปใน body นะครับ ผมจะสร้าง class container มา 1 ตัว แล้วก็จะมี h2 นะครับ บอกว่าเป็นหัวข้อ validate แล้วก็หลัง h2 ก็จะมี br 1 ตัว ลองเซฟดูนะครับ ไปดูกันอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปที่ class นี่มาเกินมา ที่ class container นะครับ ผมก็จะให้มันมี max width นะครับ ก็คือกว้างมากที่สุด 1,000 พิกเซลนะครับ แล้วก็ให้มันจัดเป็นแนวตั้งนะครับ โดยการใช้ display flex direction มาช่วยเป็นแนวตั้ง แล้วก็ margin นะครับ บนล่างศูนย์ซ้ายขวา auto นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ background เป็นสีเหลืองให้ดูด้วย โอ้ยผิด นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมีขนาดความกว้าง 1,000 พิกเซลนะครับ แล้วก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางด้วย margin 0 auto นะครับ โอเคนะครับ container มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเราไปขึ้นตัว form control กันนะครับ ผมก็จะสร้าง class form control มา เราก็จะมี tag p นะครับ เป็นหัวข้อ username ส่วน input นะครับ ก็จะเป็น class ที่ชื่อว่า txt แล้วก็ placeholder เป็น username เหมือนกับตัว tag p เลยนะครับ อย่างนี้ไปดูกัน โอ้ ผิดตลอดเลยนะครับ ฝั่งซ้าย อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งตัว form control กันด้วยนะครับ form control ผมก็จะให้มันมี width นะครับ เต็ม 100%ก็คือตัว form control นะครับ มันจะยืดเต็ม 100%ของตัว container นะครับ แสดงว่า container เนี่ยมันมีขนาด 1,000 พิกเซล มันก็จะยืดเต็ม 1,000 พิกเซลเลยนะครับ แล้วผมก็จะให้มัน margin bottom นะครับ ก็คือเว้นระยะจากด้านล่างลงไป 20 พิกเซลด้วยของตัว form control นะครับ background เป็นสีนี้แล้วกัน อันนี้คือตัว form control ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะแต่งตัว txt ก็คือตัว text input นั่นเองนะครับ ก็มาเข้า class txt แล้วก็ผมจะให้ width นะครับ 100% padding นะครับ ก็ 10 พิกเซลทุกมุมเลยนะครับ แล้วก็ border radius ก็คือความโค้งของขอบนะเป็น 10 พิกเซลไปดูกันก่อน อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับพอเราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ มันจะมีกรอบสีส้มขึ้นมา อันนี้มันคือ outline นะครับแล้วก็ไปเซต outline เป็น none outline ก็หายไปแล้วนะครับ ต่อไปขอบสีดำมันคือ border นะครับ ก็ไปเอา border เป็น none เห็นไหมครับพอ border ก็หายไปละ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น background แล้วก็ font size นะครับ ก็ background ก็เป็นสี F2 แล้วก็ font size เนี่ยเป็น1 rem นะครับ ก็ได้อันนี้มาแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะก๊อปมาอีก 3 ตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของ username แล้วก็ name นะครับ แล้วก็ email แล้วก็ phone นะครับ อย่าลืมแก้ที่ placeholder ด้วยนะทุกคน อย่างนี้นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอไปเอา background ออกก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ พอเราเอา background ออกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเหลือในส่วนของปุ่ม button นะครับ ตัว save ก็จะมาสร้างต่อตัว div form control เลยก็คือเป็น class นะครับ btn submit ผมก็จะให้มันมีคำว่า save อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไอ้ปุ่ม btn submit ตัวนี้นะครับ เราก็จะให้มัน width เนี่ย 100% นะครับ height สัก 40 พิกเซล แล้วก็ background นะเป็นสี yellow green ขึ้นไหมเอ่ย อ๋อ ลืมเซฟฝั่งซ้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยนะครับ มันไม่อยู่กึ่งกลางของปุ่มนะครับ เราก็จะใช้ display flex เข้ามาช่วยในการจัดกึ่งกลาง แล้วก็ flex แล้วก็ justify center align center นะครับ อย่างนี้ นี่นะครับ ก็กึ่งกลางแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราทำการปรับตัวความโค้งของปุ่ม แล้วก็เอาเมาส์ชี้เป็นรูปมือด้วยนะครับ เราก็ใช้ border radius 10 พิกเซล แล้วก็ cursor ตัวนี้ครับเป็นรูปมือนะ เวลาเมาส์ไปชี้ แล้วเดี๋ยวผมแถมอีกตัวก็คือตัวสีตัวอักษรสีขาวด้วย อย่างนี้นะครับเรียบร้อยเสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปเข้าสู่ฟังก์ชัน validate ของเราดีกว่านะครับ ในส่วนของ JavaScript นะครับ เดี๋ยวผมเปิด tag script มาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผมจะทำการเขียนฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ขึ้นมา on click ถ้าเกิดปุ่ม save นะครับ มันถูกคลิกเนี่ย ผมจะให้มันเรียกฟังก์ชัน save info แล้วกัน แล้วผมจะมาสร้างฟังก์ชันว่า save info อย่างนี้นะครับ ซึ่งไอ้ฟังก์ชัน save info เนี่ยมันคือฟังก์ชันที่เราจะทำการส่ง ajax หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ alert ว่าโอเค pending หมายความว่ากำลังส่งข้อความหรือทำรายการอยู่อะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเรียกฟังก์ชันตรงนี้ดูนะครับเรากด save ปุ๊บ ต้องขึ้นมา pending อย่างนี้ก็คือถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการสร้างมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่าฟังก์ชัน validate อย่างนี้ แล้วก็ผมทำการสร้างตัวแปร pass ให้มีค่าเป็น boolean ก็คือ true นะครับ แล้วก็ผม return pass กลับมานะครับ return pass เนี่ย บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรถูกไหมครับ เดี๋ยวผมทำการเรียกฟังก์ชัน validate ให้ดูใน console log นะครับ ตรงนี้ ผมเรียกฟังก์ชัน validate มานะครับ ปุ๊บ อ๋อลืม refresh หรือเปล่า นี่ครับ เห็นไหม พอเราเรียกฟังก์ชัน validate นะครับ อย่างนี้นะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะได้ค่า true กลับมานะครับ หมายความว่าเราเนี่ยนะครับ return pass กลับมา แล้วถามว่า pass มันมีค่าจากไหน ก็คือ pass มันมีค่าเป็น true ตรงนี้ครับ มันเลย return true กลับมา ถ้าเกิดผมกำหนด pass เป็น false นะครับ แล้วเรามาเรียกฟังก์ชันตัวนี้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะ return false กลับมานั่นเอง อย่างนี้เองนะง่ายๆตรงนี้นะครับผมให้ pass เนี่ยเป็น true นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้มัน return pass กลับมา แต่ในระหว่างที่มันจะถึง return pass นะครับ เราจะทำการดัก validate มันนะครับว่ามันไปเจออะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันเจอผิดปกติ เราจะให้ตัว pass เนี่ยนะครับเป็น false ทันที แต่ก่อนไปถึงการดักนะครับทำการสร้างตัวแปรมาก่อน ชื่อว่า txt username นะครับ และเดี๋ยวผมขอไปตั้ง id ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับทุกตัวเลย เป็น id txt username อันนี้ก็เป็น id txt name id txt email id txt phone นะครับ 4 ตัวอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะใช้ JavaScript นะครับในการเรียก value มาก็คือใช้ document นะครับ dot query selector โดยการใช้เครื่องหมาย sharp แทน id ก็คือเรียก id ที่เป็น txt username มาก็คือทำการเรียกตัวนี้มานะครับ ตอนนี้เราเรียกมันยก element เลยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากได้แค่ value เราก็ใส่ dot value ไปตามหลังอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมใส่ใน if ดีกว่า ตรงนี้นะครับผมก็ทำการมาเรียกตัวแปร txt username ของผมนะครับ ตามด้วย dot value แล้วก็ผมทำการเรียก length มันนะครับ ว่ามันมี length ทั้งหมดกี่ตัว อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ หลายคนอาจจะงงตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวผมลองไป log ให้ดูมันคืออะไร เดี๋ยว save ก่อน save save ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับพอผมทำการเรียก document query selector มานะครับ มันจะได้ element ยกก้อนมาเลยนะครับ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดผมใส่ dot value ลงไปนะครับ มันก็จะได้ value ในช่อง input มานะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ว่า sd อย่างนี้นะครับ แล้วผมเรียกใหม่ เห็นไหมครับ ก็จะได้ค่า sd มานะครับ แล้วถ้าเกิดผมใส่ dot value dot length ลงไปอีกนะครับ ก็จะได้ length ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ก็คือ 6 ตัวก็คือ 1 2 3 4 5 6 อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผมใส่ตรงนี้นะครับเป็น 1 2 3 ก็จะได้ length เป็น 3 มานะครับ แต่ถ้าเกิดผมไม่ใส่เลยนะครับ length ก็จะเป็น 0 นั่นเอง อย่างนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับเราต้องการเรียก length มันมานะครับ แล้วก็ทำการเช็คว่าถ้าเกิด length เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 เนี่ย เราจะให้ค่า pass เนี่ยนะครับเป็น false อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวผมใส่ alert สักตัวว่า username แล้วกัน insert username อ่ะไปดูกันนะครับ refresh ปุ๊บ แล้วก็กด save นะครับ อ๋อ นะครับ ผมลืมไปนะครับ มันไปเรียกฟังก์ชัน save info นะครับตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมจะมาเรียกฟังก์ชัน validate ในนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือพอเรากดปุ่มนี้นะครับ มันทำการเรียกฟังก์ชันตัวนี้ถูกไหม แล้วก็ทำการเรียกฟังก์ชัน validate มาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือตรงนี้ เอาใหม่นะครับ save ปุ๊บนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นว่า insert username มาแล้วนะครับ ก็คือเข้าฟังก์ชัน validate ของเราแล้วนะครับ อย่างนี้ อ่ะแต่ว่าตัว alert เนี่ยมันไม่สวยนะครับ ผมจะไปเอาตัว swal2 มันก็คือ sweetalert2 มานั่นเองนะครับ แล้วก็เลือก installation นะครับตัวนี้ อ่ะทำการ copy cdn มาเลยนะครับ ตรงนี้ copy มาปุ๊บ แล้วก็ผมจะวางก่อน tag script ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เลย อ่ะนะครับ ต่อไปวิธีการใช้ sweet alert นะครับ แล้วก็ใช้ swal file อย่างนี้นะครับ แล้วก็เรียกคีย์มันมานะครับ ก็อันแรกก็คือไอคอนนะครับ ก็จะมีไอคอน success info warning error นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวไอคอนเนี่ยมันจะปรับแต่งได้ด้วยนะครับ จะให้เป็นสีอื่นก็ได้นะครับผมเอาไอคอนเป็น error นะครับ แล้วก็ผมให้ title นะครับ เป็นข้อความว่า username อย่างนี้ แล้วก็ text นะครับ เป็นบอกว่า please insert username อ่ะ อย่างนี้นะครับ เนี่ย swal มีแค่นี้เองนะครับ อ่ะ ลองไปลองดูกัน กด save นะครับ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม alert เราดูมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ก็บอกว่าให้กรอก username นะครับ อันนี้ ถ้าเกิดเรากรอกลงไปล่ะนะครับ ไม่ขึ้นก็คือถูกแล้วนะครับ อย่างนี้ อ่ะ ต่อไปที่เหลือเราก็ดักไปอีก 4 ตัวนะครับ โดยการใช้ else นะครับ แล้วก็ if นะก็เป็น else if else if 4 ตัวนะครับ แล้วก็ก๊อปอันนี้นะครับใหม่3ตัว เมื่อกี้เนี่ยนะครับมันเป็น username แล้วนะครับ ตัวแรก ตัวที่ 2 ก็ต้องเป็น text name ตัว 3 ก็เป็น text email เปลี่ยนข้างหลังด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ แล้วก็สุดท้ายเพิ่งเป็น text phone ที่เห็นว่าผมแก้ 2 ข้อความในครั้งเดียวก็คือผมกด Command D นะครับ หรือว่า Control D นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้ว แล้วก็เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น name อันนี้ก็เป็น email แล้วก็เป็น phone แล้วก็เรามาเปลี่ยนข้อความตัวนี้ด้วยนะครับ username ก็เปลี่ยนเป็น name นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเมล แล้วก็นี้ก็เป็น phone เซฟดูนะครับ แล้วก็ลองมารันดูปุ๊บอันแรกขึ้นบอกว่าให้กรอก username นะครับ แล้วก็กรอกไป อันที่ 2 บอกว่าให้กรอก name แสดงว่าทำงานถูกต้องนะครับ อันที่ 3 กรอกอีเมลถูกต้อง อันที่ 4 กรอก phone นะครับ ก็ถูกต้องละจบทุกช่องสามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปถ้าเกิดเราอยากให้มันขึ้นกรอบสีแดงตรง username นะครับ เราก็จะทำการใช้ JavaScript นะครับในการเซตสไตล์ให้มันกันนะครับ แล้วก็ทำการเรียกตัวแปร txt username มาอย่างนี้นะครับ ก็คือทำการเรียกเซตนี้มาทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ใช้ dot style ของ JavaScript นะครับ ตามด้วยคำสั่งใน CSS นะครับ ว่าอยากได้คำสั่งอะไร ผมอยากได้คำสั่ง border นะครับ แล้วก็ใส่ border ให้เป็น1 pixel solid เป็นสีแดงอย่างนี้ ลองไปดูกันนะครับเซฟปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่าขึ้นว่าให้กรอก username นะครับ แล้วก็มีกรอบสีแดงขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างนี้ได้แล้วนะครับ แต่เวลาพิมพ์เนี่ยนะครับ เห็นไหมมันไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราทำการเซตกรอบสีแดงให้ครบทุกช่องก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการเคลียร์กรอบสีแดงกันนะครับ ตรงนี้ผมก๊อปมาเลย อันนี้ก็เป็น txt name txt email txt phone ไป test ดูก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ ปุ๊บ โอเค name ขึ้นโอเค อีเมลขึ้นโอเค phone ขึ้นก็โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นการเคลียร์เมื่อทำการพิมพ์ลงไปในตัวนี้นะครับ ให้กรอบสีแดงเนี่ยมันหายไปนะครับ ผมก็จะใส่ฟังก์ชันนะครับ ที่ชื่อว่า clear border เอาไว้ในตัวนี้นะครับเราก็กลับมาที่ input ของเรานะครับ ตัวนี้ แล้วก็หลัง id ก็ได้นะครับ ผมใส่ว่า on key up หรือว่า key down ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แล้วก็ผมสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า clear border ขึ้นมา 1 ตัว โดยการส่ง this ลงไปนะครับเดี๋ยวผมเซตทุกตัวเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่า this มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปสร้างฟังก์ชันตัวนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ที่ผมส่ง this ตัวนี้ไปนะครับ ก็คือผมส่ง element ก้อนนี้ทั้งก้อนไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกใช้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกในฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเราส่ง this มานะครับ ในฟังก์ชัน clear border นะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ เราจะรับตัวแปรอะไรมาก็ได้นะครับ ข้างบนเราส่ง this มานะครับ ข้างล่างผมสร้างเป็นตัวแปร e นั่นหมายความว่าตัวแปร e เนี่ยคือ this ข้างบนนะครับ อ่ะต่อไปนะผมก็ต้องการเข้าถึง document นะครับ dot query selector แล้วก็ตรงนี้นะครับผมใช้เป็นเครื่องหมาย get นะครับ อย่างนี้เครื่องหมาย get ที่ปุ่มเปลี่ยนภาษา แล้วก็ใช้เครื่องหมาย sharp อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ syntax ตัวนี้นะครับ เป็นการพิมพ์JavaScript ใน string นะครับทำการเรียก e มานะครับ .id เดี๋ยวผมจะ console log ให้ทุกคนดูนะครับว่า e เนี่ยมันได้อะไรมานะครับ ตัวแรก แล้วถ้าเกิดเป็น e.id เนี่ยมันได้อะไรมานะครับ ตัวนี้ log สองรอบนะครับ ไปดูกันผมกดตัวแรกปุ๊บนะครับ กด s มานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ e ที่มัน return กลับมาก็คือตัวนี้นะครับ มันได้ element ยกก้อนมาเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วน e.id นะครับ มันจะได้ id ของ element ก้อนนี้มาก็คือ txt username นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมทำการใช้ e.id นะครับ เป็นการเรียก id มันมานั่นเองนะครับ เอาแค่ txt username เนี่ยมาใส่อย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็น sharp txt username มาตรงนี้นะครับ ตามด้วยใช้ style border นะครับ set style ใน JavaScript นะครับ แล้วก็ให้เป็น none อ่ะนะครับ เราเขียนฟังก์ชันแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็ลองไปดูกัน refresh นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ นะครับ เห็นไหมกรอบหายไปแล้ว พอเรากดตัวที่2นะครับ เป็น name ก็เหมือนเดิมนะครับ กรอบก็หายไป ตัวที่3นะครับ ครบทุกช่องนะครับ อ่ะนะครับ validate ขั้นพื้นฐานมันก็มีประมาณนี้นั่นแหละครับอ๋อยังไม่เสร็จผมลืมไปนะครับ ตรงนี้ อ่ะสมมุติใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดผม อยากจะให้มันทำฟังก์ชัน save info ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาทำการเขียนดัก if นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เราทำการ copy ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ไปไว้ใน if ตัวนี้นะครับ ก็คือไอ้ฟังก์ชัน validate นะครับ มัน return true false มาอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเกิดมัน return false เนี่ย if มันก็ไม่ผ่านถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมัน return true มาเนี่ย if ยังไงมันก็ผ่านนะครับ เพราะจริงมันก็คือจริงนั่นแหละครับอ่ะสมมุติถ้าเกิดมัน validate ผ่านนะครับ ผมจะให้มัน swal ว่า success แล้วกัน title เป็น success แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็น timer สัก 1,000 นะครับ โอเค เอาประมาณนี้พอนะครับ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ อ่ะ ต้องกรอก username ก่อนปึ๊บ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  name นะครับปึ๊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 บ email phone อ่ะ เห็นไหมครับ คือถ้าเกิดมัน validate ผ่านมันก็จะขึ้น success อันนี้นะครับ ไอ้ timer 1,000 นะครับ มันคือหน่วย millisec นะครับ ถ้าเกิด 1,000 ก็คือมีค่าเท่ากับ1วิ ถ้า 2,000 ก็คือมีค่าเท่ากับ2วิ อ่ะนะครับ success อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของอีเมลเนี่ยนะครับ มันจะต้องดักตัว at กับตัว dot ด้วยนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครใส่อีเมลว่าเพิ่มนี่คืออีเมลของผมอย่างนี้ถูกไหมครับ อ่ะ เราไปดักเพิ่มนะครับตรงนี้ เราสร้าง else if มาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ผมจะ copy ตัวนี้มานะครับ dot value ผมจะใช้ index of นะครับ index of เนี่ยนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูก่อนนะครับ แล้วผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งผมดัก index of ถ้าเกิดมันเจอตัว at นะครับ มากกว่า หรือเท่ากับ0นะครับ และ txt email dot value dot index of เจอเครื่องหมายจุด มากกว่าเท่ากับ0อ่ะ เอ้ย ต้องเป็นน้อยกว่าสิ นี่ต้องเป็นน้อยกว่านะครับ แล้วผมก๊อปชุดนี้มานะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ จากอีเมลเอ้ย จาก phone เป็นอีเมลตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็อีเมลบอกว่า format email wrong without at or จุด อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกรอกด้วยครบทุกช่องกันนะครับ เซฟปุ๊บ นี่นะครับ มันจะแสดงว่าอีเมลนะครับ format อีเมลเนี่ยมันผิดอยู่นะครับ มันไม่มีตัว at หรือตัวจุดขึ้นมานะครับ สมมุติผมลองใส่ว่า abcd at นะครับ hotmail อ้าว ชิบหายได้เฉยเลย นะครับ ผมไปเจอแล้วนะครับ ผมใส่ operation ผิดนะครับ operator ผิดนะครับ ต้องเป็นตัวหรือนะครับ ไม่ใช่ตัว and นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนจาก and เป็นหรือนะครับ โอเค มาลองเทสอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมกรอกทุกช่องครบนะครับ แต่ว่า format email มันผิดอยู่นะครับ ก็จะขึ้นว่า format ผิดนะครับ แล้วก็ลองใส่ at hotmail ดู พอกด save ก็จะขึ้นอีกนะว่าเออเนี่ยมันไม่มีจุดนะ ลองใส่จุดไป ก็เป็น format ของอีเมลแล้วนะครับ จะเป็นจุด .or.th ก็ได้นะครับ เป็นจุดของอะไรก็ได้ เห็นไหมครับมันจะเซฟได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่จุดนะครับ เซฟไม่ได้นะครับ ติด validate หรือว่าใส่จุด .com มานะครับ แต่ไม่มี at ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปผมจะอธิบายตัว index of ให้ทุกคนฟังกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ก๊อปตัวนี้มานะครับ อ่ะ dot value ผมจะสร้างมาในตัวแปร d แล้วกัน ตัวแปร e นะครับ อ่ะ ถ้าผมเรียก e มานะครับ มันจะได้อย่างนี้มานะครับ ซึ่งการใช้ e dot index of นะครับ เป็นการหาคำในข้อความนั้นๆนะครับ อย่างเช่นผม อ่ะ เดี๋ยวเอาง่ายดีกว่า สมมุติผมสร้างตัวแปรมาหนึ่งตัวแปรนะครับ ชื่อว่าตัวแปร a นะครับ มีข้อความที่ชื่อว่า hello world นะครับ แล้วผมใช้ a จุด index of อ่ะ ผมต้องการหาแค่คำว่า hello นะครับ อย่างนี้ อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดมันมีคำว่า hello นะครับ ในคำว่า hello world เนี่ยนะครับ มันจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันเจอกับตัว h เนี่ยนะครับ มันก็เจอตำแหน่งที่0นะครับ ตัวแรก แต่ถ้าเกิดผมลบตัว h ออกนะครับ เห็นไหม มันเจอตัว e ตัวแรกก็คือตำแหน่งที่1นะครับ ถ้าเกิดผมลบตัว l นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่2นะครับ อย่างนี้ เอาง่ายๆว่ามันถ้าเกิดพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือเป็นเอาไว้หาคำในตัวแปร string ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันมีคำนั้นอยู่จริงนะครับ มันจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดอย่างผมใส่ตัว d ไปเห็นไหมครับ มันได้ 10 ออกมาก็คือมันเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ อย่างนี้ก็คือ index ตำแหน่งของมันนั่นเองนะครับ เราก็ใช้ index of เนี่ยนะครับในการหาเครื่องหมาย at กับเครื่องหมายจุดนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มี 2 เครื่องหมายนี้ใน value เรานะครับ เราก็ให้มันติด validate ไปไม่ผ่านนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับในการทำ validate นะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยมันก็ดักได้แค่คร่าวๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดโปรแกรมเมอร์หรือว่า developer เนี่ยเขารู้วิธีการเจาะระบบเนี่ยนะครับเขาก็เจาะ validate ได้อยู่ดีนะครับ แต่นี้เราทำดักเอาไว้เบื้องต้นดีกว่าไม่มีนะครับ อ่ะผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะมี security ก็ไปดักที่หลังบ้านอีกหนึ่งรอบก็จะดีด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆที่ช่อง Graphic2B ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปัง
สวัสดีวัยรุ่นอินเดียทุกคนด้วยนะครับพบผม Graphic2B นะครับ ตอนนี้ช่องของผมก็ได้มีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ซึ่งเลเวลแรกจะเป็นในกลุ่มของนักทดสอบโปรแกรมหรือ tester นะครับ จะเป็นในรูปนักสืบใส่หมวกหาบั๊กนะครับ ในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ก็คือราคา 35 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อไปเลเวล2จะเป็นกลุ่มเด็กเทพ Stack Overflow นะครับ จะเป็นในรูปหนุ่มสาวออฟฟิศรุ่น MacBook นะครับ เวลนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 80 บาทต่อเดือน แล้วก็สุดท้ายนะครับในกลุ่มของ CEO หรือว่า Hosting นะครับ จะเป็นรูปนักวิทยาศาสตร์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือสนนราคาอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับจะได้ป้ายแรกเป็นป้าย HTML5 ก่อนนะครับ แล้วก็ยิ่งสะสมมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับก็ไม่ใช่ พอสะสมนานเข้านะครับ ก็จะอัพเป็น CSS JavaScript Bootstrap React สุดท้ายจะเป็นหมีพยองเรียแบร์โปรชันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Graphic 2B นะครับ เจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ อย่าลืมซื้อกาแฟผมด้วยนะครับ Buy Me a Coffee